เพราะว่านำโชคมันเว้าเนาะ
<laughs> เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดจั่งใดให้พ่อเบิ่งดูฮะ โอ้มันสิแล่นออก เอา เอาถ่ายหม้องนี้แหละถ่ายหม้องนี้แหละพ่อถ่ายหม้องนี้แล้วเฮ็ดเบิ่งดู โอ้ ส่ำนี้บ่ อืม เรือนผู้ใดมีเสียมก็เล่นคือนำโชคได้เด้อ น้อย น้อยเฮ็ดหยังลูก เอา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  เอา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  ดิดดิ่ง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 อะดิดดิ่งอะดิดดิ่งดิดดิ่งดิดดิ่ง เฮ็ดหยังลูก อีกแล้ว โอ้ยเล่นหินอีกแล้ว พู้นน่ะ มามาลูกมา มาย่างเล่นแล้ว เป็นหยัง เป็นหยัง ไปหยังบัดเอาเอา เล่นนำกันเล่นนำกัน ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้ว น้อย แสนดี วิ่ง แลน ดึง ดึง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  นอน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  ออกมาแม่ ตัวเด็กน้อย วิ่งไปหน้าโรงพักอ่ะ หาแม่แล้วหาแม่ โอ้ย ไปเล่นชิงช้า ไปไป ไปไปไปหาเก็บเห็ดไป สิได้บ่น้อ แม่นหยังลูก โชค โชค มามามา ใส่ ไข่ไก่ตัวน่ะ <laughs> ไข่ไก่ ไข่ไก่ไอ้ ไข่ไก่น้อยอ่ะ หาเห็ดมันสิได้บ่นี่ฮะ บ่ลงบ่ลงบ่ลง มาเร็วเร็วเร็ว พาน้องขึ้นมาเร็ว น้ำท่วม แสนดี ขึ้นมาแม่ ขึ้นมา มามามา บ่เล่นบ่เล่น น้ำเห็นบ่น้ำมันเปียกหมดเลยมันเปียกหมดเลย เปียกหมดเลยนะเปียก นะ <laughs> ย่างย่างย่าง ย่างมาย่างมา อดิตดึงชึดดึงชึดดึงชึดอาทิตย์ดึงชึด โอ้เด็กน้อยจำ มายังมา มามา <laughs> ม่วนเส ฮิ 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 มามาลูกมา คอกเป็ดคอกเป็ด คอกเป็ดโคกหนองนา เล่นอีกแล้ว บ่เล่นบ่เล่น บ่เล่น นั่น ญาติน้องในบ้าน วิ่ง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  เออ ไปไป ย่างย่าง ย่าง ไป สำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ล่ะ แสนดีบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย โชคบ๊ายบายเลย บ๊ายบาย